เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip ยินดีต้อนรับสู่ map ซี ดี ที เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์และ Subscribe ให้เราด้วย วันนี้เราจะมาแต่งซิ่งเจ้ากระบะคันด้านหลังของเรากันเลยนะครับ เป็นรถที่ได้จากกิจกรรมซีซั่นแปดที่ เก้าร้อย ถ้วยนะครับ แล้วเขาก็มี wrap ด้วยนะที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วย เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะ แล้วก็ลงล้อนะเท่จัดครับทุกคนเหมือนกระบะซิ่งบ้านเราเลยเนาะ ซึ่งเจ้าเชฟวี่โคโลราโดลำนี้เนี่ยมันแต่งมาเพื่อลงสนาม NASCAR นะทุกคน มี roll cage roll bar แล้วก็สปอยเลอร์ระบบเบรกล้อยางเนี่ยจัดเต็มมาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดูด้านหน้าตัวรถเชฟวี่ตัวใหม่นะครับ ซึ่งบ้านเราก็ปิดตัวลงไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าเชฟโรเลตเท่จัดไล่มาดูด้านหลังกันบ้างฮะโอ้โห มีสปอยเลอร์ด้วยนะ เป็นหางเป็ดทรงวัยรุ่นสร้างตัวเลยครับทุกคนแล้วก็ท่อเนี่ยจะออกด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะโล่งๆนะครับ ด้านท้ายก็จะโล่งแล้วก็มีที่เติมน้ำมันแบบ NASCAR เนาะไว้เข้า pit นะครับตรงนี้ และนี่คือมุมมองภายในนะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านเนาะเห็นแบบโล่งจัดนะครับ และมีระบบเหล็กแบบเต็มลำนะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ผมก็ชอบนะครับ รอมานานแล้วรถกระบะซิ่งนะครับ ถ้าให้ดีมี Isuzu ด้วยนี่จะว้าวมากเลยอย่างกับ Racing Thailand เลยเนาะนี่คือชื่อเขานะครับ Oval Truck นะครับ Oval ก็คือสนามวงกลม ซึ่งก็หมายถึงเจ้าสนาม NASCAR เนาะเพราะเขาจะวิ่งเป็นวงกลมนะครับ top speed เครื่องเดิมอยู่ที่ สองแปดเก้า นะ เป็นรถคลาสสามเนาะการควบคุมคะแนนอยู่ เจ็ดจุดเก้า ขับเคลื่อนล้อหลัง burn ยางได้ มูลค่าไม่แพงนะครับ สามแสนเนาะโอเคฮะ ก็นั่งได้คนเดียวนะครับ เบาะก็เป็น bucket seat เป็นคาร์บอนด้วยเนาะนอกนั้นก็เป็นชิ้นดำสวยงาม burn ยางเลยแล้วกันครับวุ้นเครื่องเดิมยังไม่ค่อยแรงมากนะทุกคน แต่ก็เดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ มา สาม สอง หนึ่ง go วูนกระบะควันดำมาแล้วจ้า ขึ้นสะพานนี่เป็นยังไง โอ้โหเบรกคอย drift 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 วูนควันท่วมนะครับ แล้วก็มาลงทางนี้นะครับอัดความแรงมา สองร้อย สองร้อย บวกครับทุกคน แล้วก็เหินนี่ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้านี่โอ้โห ชนเล็กน้อยนะครับ เกียร์สี่นะครับทุกคนตอนนี้ สองร้อย บวกแล้วบินนี่ไปเลยโอ้ เฮ้ยทุกคนรู้สึกว่ามีบางอย่างหายไปแฮะ ลืมเลย สนามดูนหายไปครับ นี่สนามตรงนี้ไม่มีแล้วนะ สนามแบบทะเลทรายที่จะลื่นๆเนาะตอนมีทุกคนก็ไม่ค่อยได้เล่นกัน แต่พอหายไปก็อยากจะเล่นกันใช่ไหมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแต่งเครื่องเขากันเลยแล้วกันนะครับ ของเดิมเป็น Street Upgrade นะครับ เราก็ใช้เป็น Race Upgrade ที่ตึงสุด ห้าแสนเองเนาะแต่บวก Acceleration ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะครับ install มาแล้ว แล้วก็โบนะ ของเดิมไม่มีโบด้วย เราใช้เป็น Red Bow นะครับ อีก สามแสนบวกอัตราเร่งอีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยางแน่นอนครับ Red Tire ตึงนะครับ มาช่วงล่างกันบ้างใส่สปริงก่อนนะ Extra Low นะครับโหลดเตี้ยเฮ้ยใส่สปอยเลอร์ได้ด้วยทุกคน เฮ้ยมันจะเป็นยังไง มาดู ซี เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับโอ้โห เบิ่มเบิ่มเลยฮะสปอยเลอร์เราเดี๋ยวขอลองเป็น เอส ศูนย์ สี่ นะครับเบิ่มอันนี้จะเป็นสปอยเลอร์สปอยเลอร์แขวนด้านหลังแบบนี้นะครับอันนี้ก็เท่ดีเนาะแต่ของเดิมก็ original แต่อันนี้ก็ดู racing ดีครับหรือจะดูเป็น ดับเบิลยู ศูนย์ สอง นะครับ cool ๆครับก็จะประมาณนี้เนาะสวยอะหลายๆอันก็เท่ผมว่าการที่รถกระบะเอาเอาสปอยเลอร์ให้เราใส่ได้เนี่ยเฟี้ยวเลือกได้ตามใจชอบผมขอเอาเป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเป็น เอส ศูนย์ สี่ นะสปอยเลอร์จากกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ใช้เป็น wrap นะครับเบอร์สิบแปดนะตรงรุ่นนะนี่โอ้โหนัดค้าอย่างดุครับ alignment ก็น่าจะไม่ทำอะไรครับทุกคนกลัวรถจะอืดเนาะยิ่งโหลดเตี้ยแต่โหลดสวยได้อยู่นะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแล้วก็มาที่ wheel นะครับก็มาดูเป็น เอส ศูนย์ หก ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อกิจกรรมนะครับก็เท่ดีนะครับเป็นล้อม่วงมาดูเป็นล้อ drag บ้างครับ สองหมื่นห้าพัน นะเป็นกระทะนะครับโอ้ เหมือนรถ drag เลยอะแต่รู้สึกสปอยเลอร์ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนนะครับผมว่าสปอยเลอร์แบบให้มันแบบดูเรียบๆอะจะโอเคนะผมว่า original ก็โอเคแฮะทุกคนดูดิมันดูแบบทรงมันได้อะแต่เจ้านี้ผมก็ชอบนะ ซี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะครับอันนี้ก็ทรงมันก็อลังการไปปะหรือยังไงครับอืมเอาอะไรดีอะตัดสินใจไม่ถูกเลยเนี่ยเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบนะสปอยเลอร์แบบอลังการเบอร์สุดไปเลยครับคือตอนนี้ตอนกลางวันแล้วด้วยนะสามารถขับรถออกไปด้านนอกได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่านะที่เข้ามาในนี้เพราะตอนแรกมันเป็นตอนกลางคืนไงครับทุกคนเวลาอยู่ข้างนอกมันจะมืดเกินไงตอนนี้กลางวันแล้วขับออกมาให้ดูที่ตอนโดนแดดนะครับสวยมากครับโอ้โหอย่างเท่รถกระบะซิ่งครับ burn ยางหน่อยมาดู โอ้โหแล้วล้อ drag ด้วยนะครับโอ้โหยังเอาฮะเฮ้ยชอบครับชอบจัดโอเคเบรกก่อนครับผมสี body เขาก็มีสองส่วนเลยนะเดี๋ยวลองใส่สีหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็สีสองนะครับรู้แล้วทุกคนสีสองคืออะไรสีหนึ่งเปลี่ยนไม่ได้นะเป็นสี body รถสีสองเป็นสีถังน้ำมันตรงนี้นะดูสีขาวนะครับเบิ่งนี่อุ้ยเท่นะสีส้มเมื่อกี้ก็สวยเลยนะครับแล้วมันเป็นสีเหลือบเงาด้วยนะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับอ่ะฮะก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะที่เสียบเติมน้ำมันเนาะมากันที่สี interior นะฮะเปลี่ยนได้ส่วนเดียวเนาะทุกคนก็จะเป็นสีเบาะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีน้ำเงินให้ดูแล้วกันเนาะก็คือมันจะเข้ากับลายน้ำเงินแดงเนาะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวดูสีแดงอีกทีนะว่าจะ work ไหมเป็นสีแดงโทนเข้มกลางๆนะครับเปิงผมว่าสีแดงดูซิ่งดีนะแดงดำนะครับโหดเอ้ยชอบชอบครับจัดว่าดีนะครับสีล้อเปลี่ยนไม่ได้เนาะถ้าเป็นล้อกระทะตัวนี้คาลิเปอร์ก็ได้อะคาลิเปอร์เอาแดงเลยครับอารานโอ้ ผมว่าสวยว่ะทุกคนเออใครชอบบ้างไลค์และ subscribe ให้เราด้วยนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ก็ดีนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะน้องคนนี้เขาแต่งท้ายห้อยนะครับเหมือนทรงบ้านเราเลยเนาะท้ายห้อยหน้าเชิดนะครับ หน้าอย่างเชิดอืมวัยรุ่น All New D-Max ชัดๆนะครับสวยสวยสวยเลยเป็นแรงไม่เป็นสีแดงล้อทองนะครับปั๊มแดงโอ้เปลี่ยนสีด้วย ของเราก็สวยนะ อยากให้ฝากระโปรงเป็นคาร์บอนมากเลยจะเท่เลยนะครับ ทุกคนคิดว่าเราควรเปลี่ยนล้อไหมแต่จริงๆล้อนี้ชอบแล้วอ่ะโดนนะโดนใจอ่ะนะครับ มันทรงมันได้อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนล้ออื่นให้ดูแล้วกัน ก็จะเป็นห้าก้านไหมครับ แบบทรงรถซิ่งบ้านเราแล้วก็ทำสีหน่อยนะครับ มาดูเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ ก็จะแบบนี้นะ ก็สวยดีเนาะอืมห้าก้าน แต่สีมันอ่อนไปหน่อยครับ เดี๋ยวให้ดูโทนเข้มๆมันก็จะมีแค่อันนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย อ่ะมันก็จะทรงนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนนะครับ อาจจะต้องเป็นสีดำหรือเปล่าอย่างไร สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ประมาณนี้ โอ้โห ผมว่าล้อกระทะแหละ ผมโดนและล้อกระทะนะครับ หรือจะเป็นล้อลายนี้นะครับ เป็นวัยรุ่นยุคเก่าเนาะ ยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน นะครับ ต้นๆ จะชอบใส่ล้อ บี บี เอส กันนะครับ เนี่ยแหละผมโดนล้อกระทะจริงๆครับ ทุกคน ล้อกระทะรูตรงรุ่นนะ แบบ drag นะ และลง NASCAR ด้วย หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย ก็ต้องกดไลค์ให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะ ไลค์และ subscribe กันมาเยอะๆนะ เออ คือแจ๋วจัดอะสาม สอง หนึ่ง go บูนมาแล้วครับ กระบะควันดำมาแล้ว คันนี้ควันไม่ดำเนาะคันนี้จูนมาดีนะครับ แล้วมาที่ Mountain Big Boom ดูม โอ้โห เงิบเลยครับ ความแรง top speed ตอนนี้แต่งเต็มแล้วอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แรงหรือไม่นะครับ มาดู run แรกกันเลยครับ หลังจากแต่งเสร็จแต่งเสร็จเรียบร้อย เจอ บี เอ็ม แล้วก็เจอรุ่นเดียวกันแล้วก็ Top Fuel Top Fuel ยกลอยนะ <laughs> ก็โอ้ยตามไม่ทันแน่นอนนะครับเฮ้ยแล้วรถเราโอ้โหที่สองก็โอเคนะ วิ่งตึงแล้วสลักสามห้าเก้านะครับ จบที่สองไปที่ สิบจุดสี่หนึ่งสาม นะ ส่วนที่หนึ่งก็ แปดจุดหนึ่ง รถ drag วาววาวว่า run ที่สองกันต่อมีคนเอารถเริ่มต้นมาลงครับ นี่ <laughs> แล้วก็มีรถซีซั่นแปดเอ่อ เจ็ดพัน ถ้วยนะคันนั้นมาดูกันนะว่าระหว่าง เจ็ดพัน ถ้วยกับเอ่อรถเรากี่ถ้วยเนี่ยคือน้อยกว่าเขาแน่นอนนะใครจะชนะโอ้โห เขาแรงกว่าครับแต่ก็ต่างกันไม่มากเนาะเพียงเสี้ยววิเดี๋ยวไปดูกระดานบนบอร์ดเลยจบไป สิบจุดสอง นะครับ สิบจุดสาม และเราก็ สิบจุดสี่ อุ้ยต่างกันเสี้ยววิจริงเออเจ้ารถเอ่อ เจ็ดพัน ถ้วยเนี่ยน่าจะเน้นแนวเข้าโค้งมากกว่าเนาะไม่ได้เน้นเน้น drag เนาะเจ้ารถคันนี้นะครับคันส้มนี่เนาะแต่ทรงทรงได้เลยอะทรงเท่จัดขออีกสัก run หนึ่งแล้วกันเมื่อกี้เวลาแบบโอ้โหไม่ห่างกันเยอะเอ้ยมีคนเอา เอฟ วัน มาลงด้วยนะไม่รู้ปีอะไรนะมันคล้ายกันหมดนะครับอ่ารอบนี้เรามาดีเลยครับดูดูเราอย่างพุ่งนะครับแล้วโอ้โห มี Top Fuel drift อยู่กลางสนามแล้วไม่ทันนะครับทุกคนจบที่สามเหรอ <laughs> ก็โอเคเลยครับเวลาเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ว่าแพ้ก็คือแพ้นะ <laughs> เขาก็จะจะเร็วกว่าเราหน่อยหนึ่งแต่ไม่รู้แหละใครจะว่าไงนะครับแต่ผมว่ารถเรามันแว้นได้ใจนะมันเท่นะครับ <laughs> ชอบนะครับมากันต่อที่บ้านเกิดของเจ้ารถคันนี้เลยครับเป็น NASCAR นะครับออกตัวมาเลยครับโอ้โหใช้รถกระบะสามคันนะทุกคนแล้วก็ เจ็ดพัน ถ้วยนะครับมากันที่โค้งแรกครับเราอัดมาที่ สองร้อย สามร้อย นะครับตรงยาวครับวัยรุ่นสร้างตัวมา NASCAR ขึ้นที่สองนะครับที่สามนะครับทุกคน แต่คือเรายังไม่เห็นที่สองเลยนะอ่าไม่เป็นไรครับมันคือมันสูสีไงนะครับมันแบบมันเน็ตด้วยอะไรด้วยนะครับรอบที่สองกันแล้วรถ เจ็ดพัน ถ้วยนำไปนู่นนะ top speed เขาน่าจะตึงนะครับทุกคนเข้าโค้งยาวๆหมุนไปครับความแรงก็สามร้อยบวกครับตรงยาวทางนี้เข้ารอบสุดท้ายตามไม่ทันนะครับ รถ เจ็ดพัน ถ้วยตามไม่ทันจริงครับคนละรุ่นนะครับวัยรุ่นสร้างตัวจะคว้าที่เท่าไหร่กันแน่นะที่สองก็คงจะโอเคนะครับมาเดี๋ยวดูกันจะจบยังไงนะฮะหันไปดูด้านหลังกันนิดนึงโอ้โหมาแล้ววุ้ม และนี่ก็คือเวลาของเราครับ สิบเจ็ดจุดห้า ที่หนึ่ง สิบหกจุดสาม นะครับและก็ที่สาม สิบเจ็ดจุดห้า เนาะที่สี่ก็ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แจ่มมากวัยรุ่นสร้างตัวลงสนามระดับ World ระดับ ยู เอส เอ นะมาครับมาพิสูจน์วัยรุ่นสร้างตัวตึงกันอีกที่สนาม circuit สี่รอบนะครับโอ้โหแต่ละคันโหดๆทั้งนั้นเดี๋ยวขอเลี้ยวก่อนครับทางมันต้องเลี้ยวอย่าเพิ่งแพมเยอะครับ เฟอร์แซงไปแล้วครับแล้วก็ เอฟ วัน ครับโอ้ยโอ้โหเสียหลักครับเฟอร์เปิดประทุนเรา เอฟ วัน เข้าโค้งคมจัดนะครับด้วยความที่เขาเป็นเจ้าสนามอยู่แล้วนะ circuit มันต้อง เอฟ วัน นะครับไอเรามันก็แค่ NASCAR จะเอาอะไรไปสู้นะครับแต่ก็จี้ตูดอยู่นะเออ เอาดีจี้ไปดิครับมาครับที่สองอยู่นะครับตอนนี้สี่รอบนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเราก็อาจจะเสียหลักตกไปอยู่ที่โหลก็เป็นได้เนาะตรงมาครับอ้าวรอบที่สองโห เอฟ วัน ไปโคตรไวเลยว่ะทุกคนวูดวูดโอ้โหเร็ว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 วัยรุ่นเราต้องเร็วไปครับวัยรุ่นครับกระบะซิ่งครับมาครับดู ขวาครับขวาไอ้โห พยายามเท่าไหร่ เอฟ วัน ก็ไปไกลกว่าเราทุกทีนะครับตอนนี้โอ้โหโค้งนี้เนี่ยอันตรายมากครับทุกคนคือมันไม่อันตรายอะไรหรอกมันมันเข้ายากเราชอบหลุดตรงมาแล้วซ้ายแล้วโค้งหักศอกขึ้นไปบนสนาม NASCAR ทางนี้เข้ารอบที่สามนะครับผมตรงไปอ่ะฮะตรงมาแล้วดูมุมมองข้างหลังโล่งเลยทุกคนเดี๋ยวด้วยเบรกเบรกขวาซ้ายผมชอบโค้งนี้นะมันแบบซิกแซกดีนะครับผมเห็นควัน เอฟ วัน อยู่ลำไรนะแหมนู่นไปนู่นแล้วครับนู่นคนไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับในคลิปมาตรงกันมาเรื่อยๆแล้วโค้งนี้อีกแล้วผมต้องกด space bar เบรกเนาะเอาไม่อยู่ครับมาเร็วๆเอาละฮะซ้ายนะครับข้างหน้าก็จะเข้ารอบสี่โอ้สี่รอบมันก็ยาวนานเหมือนกันนะทุกคนตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบวินะครับแล้วเข้ารอบสุดท้ายนะครับเราจะได้ที่สองหรืออย่างไรนะครับจะชนะ Ferrari เอ้ยไม่ใช่ Lambo เปิดประทุนนะเป็นรถใหม่ limited สิบล้านซึ่งตอนนี้เขาก็ตามมานะครับเห็นอยู่นะตามมาอยู่แต่ว่าเหมือนเขาจะเสียหลักแล้วก็ไม่ทันเรานะครับแล้วก็ เอฟ วัน ทำไมไปวิ่งเลนนอกอะวิ่งเลนนอกได้ด้วยเหรอเมื่อกี้ผมเห็นนะ เอฟ วัน ไปหมุนเลนนอกนะครับอาจจะแบบวิ่งโชว์ไงวิ่งโชว์ไงนำไปไกลเกินไง <laughs> โอเคครับกำลังจะเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับโอ้โห จบที่สองนะวัยรุ่นสร้างตัวเราแล้วต่อด้วยแลมโบที่สามไปนะครับที่หนึ่งก็จะเป็นเจ้า เอฟ วัน นะครับเดี๋ยวเรามาเข้า pit เติมน้ำมันก่อนวูดนี่นะครับเป็น pit ของ NASCAR เนาะได้ feel จัดนะครับแล้วก็เป็น lap ที่หนึ่ง สามสิบสองจุดหนึ่งนะครับของเรา สามสิบห้าจุดสาม เนาะที่สามก็ สามสิบสี่จุดหก ที่สี่ สี่สิบจุดสอง เวลาโดยรวมจะประมาณสองนาทีห้าสิบนะครับชอบมากครับทุกคนสนามใหม่อ่ะนะฮะได้ feel แบบเหมือนเราอยู่ในรถแข่งเอ้ยอยู่ในสนามแข่งจริงด้วยความที่มี pit ด้วยเนาะแล้วถ้าเขาทำแบบรายละเอียด detail มากกว่านี้ก็โหฟินแต่นี่ก็โอเคแล้วนะครับมาฮะวัยรุ่นสร้างตัวต่อกันที่สนาม Mountain รอบเดียวจบกระบะสองคันแล้วก็ เอฟ วัน เอ่อตัวใหม่นะครับเป็นตัว season pass เนาะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับผมอุ้ยมดแต่ให้ดูรถชนเลยก็จะเป็นคันนี้นะครับ สี่พัน ถ้วยนะครับเป็น เอฟ วัน ปี สองพันสี่ หรือ สองพันแปด เนี่ยแหละน้องเขาบอกว่าขับดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเราน่าจะได้เจอนะครับเจ้า เอฟ วัน คันนั้นนะครับแต่ตอนนี้เราที่โหลเลยครับผม <laughs> แล้วน้องขอชนต้นไม้ครับเมื่อกี้วัยรุ่นสร้างตัวสีเทาของเราสีดำอ่ะโหพุ่งอยู่เหมือนกันนะทุกคนพอวิ่งบนทางแบบบนภูเขาอย่างนี้นะครับมาครับสู้ครับสู้ต่อไปครับสู้เพื่อที่หนึ่งครับจะตามทันหรือไม่นะครับ เอฟ วัน ที่อยู่หน้าเราเนาะเดี๋ยวไปดูมุมมองภายในกันบ้างครับโอ้โห cockpit ครับทุกคนผมจริงไหมโอ้โหเสียหลักโอ้ยยังรอดครับรอดเรียกว่ารอดได้ไหมเนี่ยก็ยังไปต่อได้แล้วกันนะครับไม่รู้จะโดนชวดที่สองหรือเปล่าครับตามไปตาม เอฟ วัน ทันหรือไม่เดี๋ยวรู้กันออกอุโมงค์มาเลยครับอ่าข้างหน้านี่อันตรายครับขอมุมมองภายนอกเถิดเพราะว่าเราจะต้องเบาแล้วก็เลี้ยวให้คมครับตรงนี้อ่าสวยครับอย่างนี้ถือว่าถือว่าทำได้ดีนะแล้วโค้งซ้ายนี่แล้วข้างหน้าจะเป็นโค้งแบบซ้ายแล้วขวานะครับเป็นโค้งตัว S เนาะนี่ก่อนเข้าเส้นชัยเท่จัดแล้วก็ เอฟ วัน รอเราแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยฮะเป็นแลบเราหนึ่งนาที ยี่สิบแปดจุดเจ็ด วิที่หนึ่ง หนึ่งนาทีสิบสองวินะครับอู้เร็วนะทุกคนเวลาได้เลยครับน้องก๊อตนากะหนึ่งสี่หนึ่ง โอ เอ็ม จี ซึ่งเขาใช้รถนี่นะครับเป็นรถ season pass season แปดตึงๆเอาฮะมากันต่อที่สนามออฟโรดครับทุกคนน้องบอกเราคว่ำแน่นอนครับเราโหลดสูงแบบสูงจัดๆนะครับทุกคนก็แต่งแนวออฟโรดมาเลยนะครับนี่ <laughs> คือสูงจัดครับแล้วก็นำด้วยนะตอนนี้แข่งกันอยู่สามคันนะครับโอ้ย เอฟ วัน เอฟ วัน จะแซงออฟโรดได้อย่างไรครับนี่มันทางดินครับต้องให้เขาดิ <laughs> อุ้ยเลี้ยวโอ้โห เอฟ วัน เร็วอะทุกคนแต่ขนาดรถเราทำมาแบบนี้ผมว่ามันวิ่งดีนะมันได้นะครับเนี่ยกระบะออฟโรดเรานะครับแล้วนุ่มด้วยครับฟูมโอ้โหเลี้ยวก็โอเคเลยเบรกก็ได้นะครับทุกคนเอาเรื่องว่ะก็สามรอบนะครับตอนนี้กำลังจะเข้ารอบที่สองเว้ยเว้ย อ่ะมามามาครับโอ้โหไม่ checkpoint หรือไม่โอ้โหโอ้โหเกือบชนนะครับ เสียวเลยครับเสียวแวบเลยและเราก็เลี้ยวเยอะเลี้ยวหนักนะครับแต่ก็เออยังไม่คว่ำนะเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะเนี่ยอยากจะให้ดูมุมมองด้านข้างนะแต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกจริงครับทุกคนขอแบบขอเต็ม max ก่อนนะเหินนี่โอ้โหรถอะไรวะนะ monster truck เหรอโอเคครับเอาขวาครับเมื่อกี้เห็น monster truck กิ้งนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยลงมากำลังจะเข้ารอบสุดท้ายครับอู้อุ๊ฟอุ๊ฟอุ๊ฟดึงเอ้ยดึงโอ้โหเห็นควัน เอฟ วัน อยู่นะครับอ่ะไปกันยาวๆครับผมผมว่าเวลาก็น่าจะโอเคอ่ะอุ้ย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  เสียหลักจนได้ฮะลื่นน้ำเมื่อกี้แหมเผลอลงน้ำนิดเดียวนะแต่เราก็ยังเกาะที่สองไว้แน่นนะไม่รู้ว่าจะจบเท่าไหร่ครับดึงรู้สึกฝุ่นความนุ่มนะชอบเหมือนกันนะครับโอเคฮะอ่ะรอบสุดท้ายแล้วจะจบแล้วเฮ้ยเมื่อกี้รถกระบะทำไมวิ่งมาสวนเลนแล้วครับยังไงครับอ่าโอเคครับบูมโอ้โห สามสิบสี่จุดเจ็ดวิครับ ออฟโรดเพื่อขับมันดีนะทุกคนเวลายกสูงอ่ะมันได้ feel นะครับที่หนึ่ง สามสิบสองจุดสองที่สอง สามสิบสี่จุดเจ็ดนะครับเราก็ตามเขาประมาณหลายวิอยู่แต่ก็ขับได้สูสีเหมือนกันเนาะอืมน้องเขาบอกสิบวิแต่ผมว่าโอเคเลยอ่ะขับมันดีนะครับแล้วดูทรงดิคือโหลดสูงแบบสุดเลยนะทุกคนใช้ alignment ด้วยนะครับก็คือใช้อันนี้ด้วยนะเนี่ยไฮผมปรับเป็นร้อยร้อยนะครับสปริงก็เป็น extra lift นะครับล้อก็เป็นล้อกระทะล้อเดิมแล้วก็ยางออฟโรดแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วมองอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วทีนี้ทรงมันเท่ครับผมนะพอเป็นออฟโรดนะครับเดี๋ยวลองทำท้ายห้อยแบบกระบะวัยรุ่นสร้างตัวซิ่งบ้างดีกว่าเนาะแต่ตอนนี้ขออัดก่อนครับตอนนี้สามร้อยกว่านะครับผมสามร้อยห้าสิบเก้าความเร็วสูงสุดของเขาแล้วบินขึ้นนี่เลยโอ้โห ขึ้นไฮเวย์นะเด้งลงมาได้นะครับ นุ่มจัดครับเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็แต่งรถให้เป็นแบบว่าท้ายห้อยนะครับแล้วก็หน้าเชิดนะเหมือนว่า body เราจะมุดดินหรือเปล่านะรู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนเหมือนตรงนี้มันหักไปเนี่ยแหละครับการแต่งกระบะสไตล์บ้านเรานะครับท้ายต้องห้อยหน้าต้องเชิดนะครับคือแบบสุดอะคือแบบแป๊กอะเดี๋ยวลองวิ่งขึ้นนี่ได้ไหมจะติดไหมนะครับโอ้โห รู้สึกว่ารถมันติดครับทุกคนนี่ครับมันมันมันต่ำไปนะครับเอาละฮะตอนนี้ก็ยกโช้คขึ้นมาหน่อยนึงแต่ท้ายก็ยังคงห้อยอยู่แต่ก็สามารถวิ่งได้แล้วนะครับไม่ไม่ติดพื้นละโอเคได้อยู่แต่รู้สึกว่าด้วยความที่ท้ายห้อยเนี่ยเหมือนจะเหมือนท้ายมันจะปัดเนาะรู้สึกอย่างนั้นนะเวลาขับในเกมนี้โอเคครับลงเหินมาทางนี้มาขวานี่นะครับโอเคครับอัดความแรงมาครับมาครับสามร้อยบวกครับแล้วก็บินไปเลยครับผมโอ้โห ทรงมันได้ครับโอ้โหชอบอะดูดิแหงนอะแหงนจัดอะเลี้ยวมาทางนี้ตรงยาวครับทุกคนเดี๋ยวไปเหินขึ้นนู่นกันหน่อยครับ step เดิมนะครับความแรงแบบแรงจัดครับผมสามร้อยห้าครับแล้วก็บินนี่ครับกด F ครับโอ้โหมาได้ด้วยฮะ ทีแรกคิดว่าจะมาไม่ได้เนาะมุมไม่ค่อยดีนะแต่ด้วยความมาเร็วเนาะคือกดแป๊บเดียวมันก็สามร้อยนะครับอัตราเร่งมาเร็วนะแต่ top speed อาจจะ ไม่ได้เยอะมากใช่ไหมนี่ฮะกดมาแป๊บเดียวสามร้อยบวกครับแล้วผมบินตรงนี้ขึ้นให้ดูเลยนี่สูงไหมสูงนะเท่ไหมฮะทุกคนวัยรุ่น all new ครับวัยรุ่นสร้างตัวท้ายห้อยครับโอ้โห แรงสามร้อยกว่าครับมาเดี๋ยวอัด top speed ให้ดูครับน่าจะมีสามร้อยหกสิบฮะสาม สอง หนึ่งลง boost สามร้อยหกสิบนิดๆนะครับแล้วยังไม่หยุดครับยังมาต่อครับขึ้นสะพานทางนี้ครับอ่าฮะแล้วหาที่เหินหุ้ยเสียหลักครับทุกคนไม่รู้สะดุดอะไรฮะดูดิกิ้งเลยและอันนี้ให้ดูอีกทรงหนึ่งครับทุกคนแบบว่าเขาชอบทำล้อล้นๆนะนี่เราก็ทำล้นๆแล้วก็แบบโหลดติดพื้นเลยครับเออแล้วก็เป็นแม็กห้าก้านด้วยนะครับมาเดี๋ยวลองวิ่งให้ดูจะเป็นยังไงครับมันเบี้ยวครับทุกคนดูวิ่งไปเรื่อยๆ <laughs> คือมันโหลดเยอะไปนะครับแต่ถามว่าวิ่งได้ความเร็วสูงสุดสามร้อยห้าสิบเก้าไหมก็เนี่ยจะมาลองให้ดูนะครับอ่ะก็ได้นะมันก็วิ่ง top speed ได้นะครับแต่แบบมันเหมือนจะติดพื้นไปอ่ะมันอาจจะมีแบบติดติดขัดขัดเลี้ยวเบี้ยวๆบ้างนะครับขับไปตรงๆก็อาจจะแบบบูบูบ้างเนาะแต่ทรงนี่คือได้จัดนะครับดูอย่างเท่นะครับ แอคอาร์ตสุดครับสามร้อยหกสิบครับทุกคนวิ่งมาแป๊บเดียวนะครับแล้วเราก็เหินนี่ไปเลยกด F ด้วยโอ้โห โอเคฮะทุกคนแต่งให้เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วก็เป็นรถที่เท่นะแต่งได้หลายแนวเลยทีเดียวฮะซึ่งผมชอบครับชอบกระบะซิ่งครับที่อยู่ใน ซี ดี ที นะครับอยากให้ทำหลายๆคันนะซึ่งถ้าใครชอบก็ไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันคลิปหน้าจะเป็นไรเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนและเจอกันครับผมวู้ฮู้จูม